้าสีทีธิพานมาอยู่สามแยกนะ้ปั๊มน้ำมันภูสีเส้นทางเว้นเมืองบรนภูสังคำนครหลวงพรบบางซึ่งว่าได้ค้นมาจากแขวงอุดมใสจะไปส่งที่แขวงเสียงขวางรวมทั้งมดแมนมีสองตนและกระไสรถบรรทุกทั้งมดแมนหาสิบแปดคันแต่วันหนึ่งในนั้นได้เกิดอุบัติเหตุเสียก่อนจุดที่เกิดเหตุก็เป็นพื้นที่ซุมส่วนที่มีผู้คนอาศัยอยู่จํานวนหลายซึ่งมีโอกาสสูงที่จะเหตให้เกิดผลกระทบจากสารเคมีดังกล่าวเนื่องจากว่าสารเคมีได้ไหลออกจากแทงบรรจุจํานวนหลายและกลายลงสู่แม่นำ้ำ ที่สําคัญของหลวงพระบางที่มีผู้คนทามาหากินและการนําใส้นาเขาในชีวิตประจําวันสารเคมีดังกล่าแมนซัฟเฟอริกแอซิดสูตรทางเคมีแมน h 2 s o 4เป็นกรดกร,รมฐาันสามารถละลายในน้าได้ถูกอุณหภูมิโดยปกติสารดังกล่าแมนจะใส่เขาในกระบวนการผลิตปุย๋ยและกระบวนการผลิตแหทธาุแยกแหทธาุและสังเคราะห์สารเคมีต่างๆที่นิยมใส่ในเมืองลายแห่งในทั่วโลกและก็ยังสามารถใส่เป็นสารอิเล็กโทรไลต์ ite, ในแบตเตอรี่และกระบวนการ kanaman ซาฟริงแอซิดที่ว่าเป็นสารเคมีที่มีความอันตรายสูงที่มีฤทธิ์กัดกร่อนและก็ถ้าสัมผัสหรือว่าทาได้ไปโดนมาแล้วก็จะมีอาการระคายเคืองบอกว่าจะเป็นผิวหนงังหรือว่าดวงตาหรือว่าเยื่อบุต่างๆได้อย่างหุนแห่งถ้าหากว่าลงกืนเข้าไปนอกจะเห็ดให้เยื่อบุทั้งเดินอาหารและก็ปากลําคอรลอดอาหารลงไปหดกระเพาะจะรู้สึกปวดแสบปวดหอนย่างหุนแห่งและก็เป็นโดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีเนื้อเยื่อปวปากนอก็จะเหตุให้เปื่อยง่ายถ้าหากว่าสว เรือสาหรือว่าเสียวเลือบทันก็จะเห็นให้เสียชีวิตในระยะเวลาอันสั้นหากได้สูดดมเนาะบริได้สัมผัสหากได้สูดดมเข้าไปเพราะว่าในภาพก็จะเห็นเป็นควันขึ้นมาเนาะถ้าหากสูดดมหรือว่าดมไอจากสารดังกล่าวนี้เข้าไปก็จะเกิดอาการคลายเครื่องอย่างหุนแหงได้คือกันโดยเฉพาะในพงดังหรือว่าเยื่อบุมันก็จะถูกทําลายและก็จะแสบคอเสบทางเดินหายใจลงไปหดปอดเนาะเห็นให้เกิดอาการน้ำท่วมปอดและก็หายใจติดๆิคัดคัดหายใจทีๆีและก็อาจจะทึงคันเสียชีวิต ได้ถ้าหากว่าเราไปพบแพทย์พบมอได้ซ่านหรือว่าช่วยเหลือระ้ทันเกษีชีวิตได้อย่างใดอย่างไยได้นาะฉะนั้นเนาอยากให้ทุกคนมีสติสําหรับผู้คนที่มาอยู่ในพื้นที่ไกลเคียงหรือว่าผู้คนที่จะมีน้ำดังกล่าวมันไหลผ่านนาะฉะนั้นอยากให้ทุกคนงดใช้น้ำเนาะเพราะว่าในปัจจุบันนี้ถือว่าทางการของโรงองบางก็ะด้ออกเจ้งการมาเป็นเทียมห้อยนาะเพราะว่าตัวนี้เป็นสิ่งที่สําคัญและก็จําเป็นเที่เขาต้องได้เกลไยอย่รงหบด่วนนาะเพราะว่าในพื้นที่ไกลเคียงนี้ม็นยังมันมีประชาทส่ลายลักษณะที่สาคัญสารเคม สังเคมีดังกล่าหน่อมันสามารถละลายได้น้ำปนกับน้ำได้ดี่ะฉะนั้นประชาชนอาจจะสังเกตบอกไต่ถ้าเป็นพวกน้ำมูกพัดหรือว่าไปกินหรือว่าไปยังกตามเนาะมาใส่มาอาบแบบนี้ก็จะได้ครับผลกระทบเนื่องจากว่ามันก็เป็นพวกสารกัดกร่อนก็คือพวกน้ำกรดอย่างในระดับกรดอ่อนเราเทีว่าเขาบอกกันในเทียวเาขาบอกกันในคลิปเนาะ สำหรับเนื้อในของแจ้งการก็กกคือเลขที่721น,นลงวันที่4เมษาปีนปี2024ถึงฐานในบ้านภายในเทศบาลน,นครและพ่อแม่ประชาชนบรรดาเผาในครอบเขตนะครหลวงพระบางเรื่องห้ามบ่ให้ลงอับน้าคานน้ํคของและการนาห้ามนาเอาปลาท,ทิวาตาอยู่น้าคานน้ําของมาประกอบอาหารหรือว่าขายในตลาดอย่างเด็ดขาดของการนนะครหลวงพระบางขอถือเป็นเกยียรติอย่างมันยังฐานสาบว่าห้ามบ่ให้ลงอับน้าคานอ่าฮะ อาบนำขานในขอบเขตบ้านผู้สังคมลงมาหาปากนำขานนำคงแต่ปากนำขานลงมาและปลาและนำเอาปลาที่ตายอยู่นำขานนำคองนํามาประกอบอาหารนําไปขายอย่างเด็ดขาดเนื่องจากว่าปัจจุบันได้เกิดอุบัติเหตุหลขนส่งสารเคมีปีนอยู่เขตบ้านผู้สังคมนครลงพระบางเหตุให้เกิดสารเคมีจํานวนหนึ่งไหลลงสู่ห้วยและก็ไหลลงสู่แมยน้ขานแมน้ําคองเหตุให้เป็นอันตรายต่อคนสัตว์และอื่นๆหมอบให้ทานในบ้านประกาศผ่านโทรคงพม่ประ สสนแต่ละเขตแต่ละระยะอันนี้ขึ้นอยู่ในของแจ้การที่ว่าทั้งหลวงพระบางได้ออกมาด่วนเนาก็คือออกในวันที่4นี่แหละ ที่ตายจากน้ำคางน้ำโขงมาบริพุกหรือคายอิงจำแจ้งการของหงวาการโคหลงพระบางลงเมื่อวันที่4เมษายน2014เรื่องห้ามลงอาบห้ามเอาปลาที่ตายจากน้ำคางและน้ำโคงมาบริพุกหรือคายเนื่องจากเมื่อวันที่3เมษายนที่ผ่านมาในเกิดเหตุรลดขนส่งสารเคมีประเภทอาซิดซูฟูริกปีนยู่เขตบ้านผู้สร้างคำพาไ้สารเคมีจำนวนหนึ่งไหลลงซุ่ห่วยและไหลลงสูนน้ำคา น้ำโขงหินหายผิดอันตรายตัวคนและสัตว์ดังนั้นจึงได้ออกเจ้งการให้ประชาชนทาบทราบอย่างทั่วถึงกันปัจจุบันนี้ทางเจ้าหน้าที่และภาคส่วนที่เกี่ยวข้องกำลังลิงแค่ไขอย่างรีบด่วนฝากถึงพ่อแม่ประชาชนให้มีสติระมัดระวังตัวน้ำคน,นลุ่มอาบห้ามเอาปลาที่ตายจากน้ำคางน,น้ำโขงมาบริโภคหรือขายอิงตามเจ้งการของหองวาการนครหลวงพระบางลงเมื่อวันที่4เมษายน2 0 2 4เรื่องห้ามลุอาบห้ามเอาปลาที่ตายจากน้ำคางและน้ำโขง มาบริโภคหรือขายเนื่องจากเมื่อวันที่3เมษายนมาในเกิดเหตุรลดขนส่งสารเคมีประเภทอาซิทซูฟูริกปิ้นอยู่เขตบ้านผูสร้างคำผาให้ยสารเคมีจำนวนหนึ่งไหลลงสู่ห่วยและไหลลงสู่น้้ำคา น้ำโองขีดห,หเป็นอันตรายต่อคนและสัตว์ดังนั้นจึงได้ออกแจ้งการให้ประชาชนทับทราบอย่างทั่วถึงกันปัจจุบันนี้ทงางเจ้าหน้าที่และภาคส่วนี่เคีย้องกํำลังริงแก้ไขยอย่างรีบด่วนฝากถึงพ่อแม่ประชาชนให้มีสติระมัดระวังตัวน้ำโขง,ง,ง,ข,งขณะนี้มีการล่วไหลของสารเคมีที่หลวงพระบางแล้วก็สารเคมีต่างๆนั้นเป็นอันตรายต่อชีวิต เมื่อสัมผัสแล้วก็จะเกิดเป็นแผลผื่นแดงแล้วก็สามารถถ้าสูดดมเข้าไปก็จะมีปัญหาต่อทางเดินหายใจขอให้พี่น้องที่อยู่ริมสองฝั่งโขงระมัดระวังตอนนี้สารเคมีนั้นได้รั่วไหลลงสู่แม่น้ำทั้งสองสายคือแม่น้ำที่หลวงพระบางและแม่น้ำโขงให้ระมัดระวังเป็นอย่างยิ่ง ขอเตือนพี่น้องระมัดระวังสารเคมีที่รั่วไหลามากับแม่น้ำํำตอนนี้ได้เกิดสารเคมีรั่วไหลเนื่องจากลดสารเคมีนั้นพลิกคว่ำทำให้สารเคมีอันตรายรั่วไหลลงสู่แม่น้ำโดยเฉพาะแม่น้ํำโขงให้ระมัดระวังเมื่อไปสัมผัสก็จะเกิดอาการมีผื่นแดง แล้วก็สามารถเข้าไปทำลายอาวัยวะภายในของร่างกายได้เตือนอีกครั้งนะคะระมัดระวังสองฝั่งโขงระมัดระวังสารเคมีรั่วไหลขอบคุณนะคะขอบคุณทุกเลิฟทุกไลทุกๆุกกำลังใจฝากกดเลิฟกดไลท์เป็นกำลังใจให้กับสมสมภารเที่ยวด้วยนะคะเตือนพี่น้องนะคะเตือนอีกครั้ง ระมัดระวังตอนนี้ที่หลวงพ,วพระบางเกิดลดบรรทุกสารเคมีพลิกคว่ำทำให้สารเคมีล่วไหลลงสู่แม่น้ำลำคลองโดยเฉพาะแม่น้ำโขงตอนนี้มีปลาได้ตายได้ตายมากมายแล้วนะคะระวังอย่าอย่านํำน้ำมาใช้บริโภคหรือลงเล่นน้ำในระยะนี้นะคะอันตรายมากๆ ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ